อ่ะฮะผมกับผมเช่นเดิมครับ วันนี้จะมาเล่น game Dead Space บน Samsung Galaxy Y ครับผม เข้าเหมือนเดิมครับ เมนูครับผม เลือกเคนไฟล์ สาม ดี เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยว เลื่อนให้ดูสักหน่อยหนึ่งอ่ะ โอ้โอ้โอ้
นี่ถึงอ่ะ
กด
ผ่านลองเลยบักบัก
กดเลยฮะ กลับกลับกลับ เอาละฮะ เลือกภาพ สิบหก บิตครับผม เชิบ ตัวนี้ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเลือก เวลาไม่เลือกก็จะเป็นแบบนี้ฮะ จะไม่มีสีเขียวๆติ๊กอยู่ที่เครื่องหมายถูก Use plugin เลือกการ์ดจอครับ ตัวนี้ตัวเดิมครับผม อ่า กด Home ออกไปเลยครับผม เข้าเกม Dead Space ฮะ อึ๊บ
เอ้าเมาส์หาย
อ่า ได้แล้วครับ เกมนี้จะแนะนำให้ใส่ เอียร์โฟน นะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะฮะ อ่า มาแล้วครับ จะไม่ได้ยินเสียงกันนะ เร่งเสียงดังๆกันหน่อย โอเคครับ เกมนี้ผมรู้สึกจะเล่นไป หน่อยเงี้ยนะฮะ อาจจะไม่ได้ใช่ตอนเริ่มต้น โหลดนานกันฮะ อืม โหลดค่อนข้างนานเหมือนกัน อ้าว เกมมาแล้วครับ เห็นได้ว่าภาพค่อนข้างจะ มีแหลกนิดหน่อยฮะ ผมเกมก็จะประมาณนี้ฮะ อ่าฮะก็ เล่นไปเรื่อยๆก็อาจจะมีแหลกกันบ้างนิดหน่อยนะฮะโอ้เล่นได้ขนาดนี้ก็โอ้ยดีใจกัน สามสี่วันเลยฮะเนี่ย ฮะ ตัวนี้ใช้เอียงหน้าจอเอาครับ อ่า อ่า ครับผม ตัวเกมก็จะประมาณเนี้ยฮะภาพ สาม ดี มันเหมือนกันครับ game นี้ใช้ย่อยเลย อ่ะเราไปหาโหลดกันดูกันนะฮะ กราฟิกใช้ได้นะครับ มันเหมือนกันฮะ ครับครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ